สวัสดีครับ
สวัสดีครั
อะไรวะน่า อะไรของบีวะน่า
เอ้ยเย่
ฮะคุณบี
เย่เย่เย่
คุณบี
เย่เย่เย่
วันนี้เราอยู่กันเฮ้ยนี่จริงเลยเว้ย
เฮ้ยเรื่องจริงเว้ย อ่า
บอกเลยว่าเทปนี้พิเศษมากวันนี้นะครับก็ผมป่องถนัดเล่า
ครับผม กับบีนามสมมุติครับ
เออนึกนานนะเราอ่ะเหมือนเหวอเราอ่ะ
ไอ้ <laughs> นอนน้อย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 
<laughs> เหมือนเราเหวอ แล้ววันนี้ต้องบอกพิเศษมากพิเศษจริงๆมีแขกรับเชิญ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เป็นแขกรับเชิญที่มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ไม่รู้ไม่รู้คือเราเห็นผลงานเขามาจากช่องคนละบ้านเดียวกันเราก็เห็นว่าเขาฮาดี
ก่อน นะครับ อืมอืม
เราก็เลยเรียกมาคุยกันซะหน่อย
อืมก็เป็นคนที่มี conductor ชัดเจนมาก
เพราะ character character โอ้
ครับผมขอบคุณครับผม
ยยังทันอยู่ยังทันอยู่
ขอบคุณครับผม
โอ้โห
ก็สวัสดีน้องสายด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อ่
สวัสดีค่ะ
ั บ
ทรายนะคะ
า
จากคนละบ้านเดียวกัน
ใน
เอ๊
นั่นเองเฮ้ยโปรโมทช่องหน่อยโปรโมทช่อง
ะ
ไอ้ยาไอ้ย
หน่อย
อ่าอ่า
า
อ่า
โอเคแจ้งกฎข้อหนึ่งในการขึ้นรถคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ
อ่าอ่าอ่า
น่ากลัวมาก
รถ
ยังไง
เฮ้ยนี่เรื่องจริงเลยนะเว้ยเนี่ยเมื่อขึ้นรถคันนี้แล้วทุกสิ่งทุกทุกอย่างที่พูดที่เล่าต้องเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อ่
อ่
เออ
า
าโอเคป่ะโอเคป่ะต้องเป็นเรื่องจริงเท่านั้น
อ่าโอเค
อ่า
ห้ามโม้ห้ามเติมแต่งใดทั้งสิ้น
ได้ อ่าได้ครับ
โอเคตอนนี้ทรายมีแฟนหรือยังครับ
เกี่ยวตรงไหนวะ
พีคเลย
คำตอบก็คือมีแล้วค่ะ
อ่า อ่
อ่
เออ
าชัดเจนชัดเจนโอเคแล้ว
า
ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างครับส่วนตัว
ตอนนี้ทรายเรียนปอโทอยู่ค่ะกำลัง
อ๋
อืม
กำลังจะจบปอโทใช่
อ
อืม
อ่าฮะ
อยากคุยกับทรายว่า
ได้จับ
คือคนเราอะนะมันต้องมีคือคนเราโตกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคือเชื่อว่าแต่ละคนน่ะมันจะมีประสบการณ์ชีวิตต่างกัน
อ่าฮะ
อ่า
ถูกไหมแต่ละคนจะพบเจออะไรมาเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ถูกป่ะถูกป่ะวันนี้เนี่ยอยากให้ทรายได้มาแชร์ประสบการณ์ชีวิต
อืม
ช่วงหนึ่งวัยหนึ่ง
อ่
อ่าฮะ
ให้เราได้พูดคุยให้เราได้ฟังกัน
า ได้ครับ
แล้วหลังจากที่พูดคุยกันนอกรอบมาแล้วเนี่ย ตอนแรกก็ถามทรายใช่ไหมบี
อ่า ใช่แล้ว
เราถามทรายว่าทรายทรายมีประสบการณ์อะไรบ้างกับเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ทรายบอกว่าแล้วทำไมหมาแถวนี้
หมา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 
มาอีก
มันยังไง
หมาหมา
แล้ว
หมาที่มันยังไงวะเนี่ยทรายบอกว่า
หมาหมา
โอ๊ยพี่หนูไม่มีเลยหนูเป็นเด็กเรียบร้อยหนูนั่นนี่
โอ้ยเรียนเสร็จกลับบ้านเลย
เออหนูนั่นนี่มากเราก็แบบเพื่อชวนคุยไม่มีวีรกรรมอะไรกับเพื่อนเนื้อปะ
ใช่
อ่าอ่า
มัธยมอ่ะมัธยมแล้วมันต้องมี
อ่าฮะ
อ่า
วีรกรรมกับเพื่อนเนื้อปะ
อ่า
ใช่ใช่
มหาลัยมันต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไอเออ
พอถามไปถามมาทรายวิหนูนึกไม่ออกหนูเป็นเด็กเรียบร้อยหนูใสมากเลยค่ะ
อ๋อไสยศาสตร์
หนูใสแบบใสจริงๆค่ะพี่อะไรหนูใสจัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วเราก็แบบถามไปถามมาสุดท้ายมันต้องมีว่าคนเราอ่ะ
เออเออเออ
เออ
อ่ะแล้วเวลาหลังเลิกเรียนที่เท่านั้นแหละโอ้ยพี่ถ้าเรื่องเมาหนูท่านนาน
อ๋อ จุดพีคที่เมาที่สุดเป็นมันคืออะไร
อ่ะเล่าเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนเอาเรื่องเกาหลีก่อนเอาเรื่องเกาหลีก่อนเอา
พีค
อ่าอ่า
เรื่องเกาหลีก่อน
อ่ะเอาเรื่องเกาหลีก่อน
อ่าอ่า
เรื่องเกาหลีเนี่ยคือไทยอ่ะก็ตามถ้าถ้าคนที่ติดตามดูช่องคนละบ้านเดียวกันแล้วก็นะคะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ทุกคนจะรู้ว่าทรายอ่ะชอบเกาหลีอ่ะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยทรายอ่ะก็จะไปเกาหลีแบบทุกปีแหละแล้วก็เออแต่ละปีก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างนี้สำหรับ
อ่าฮะ อ่า ฮะอ่าฮะ
ปีปีที่แล้ว
อืม
ก็ไปมากับเพื่อนไปกันสี่
ก่อนโควิดก่อนโควิดใช่ไหม
ใช่ใช่ก่อนโควิดตอนปีที่แล้วเลย
อ่าฮะ
อ่าอ่า
อ่าไปกับเพื่อนประมาณสี่คนก็
อ่าฮะ
อ่า
เป็นผู้หญิงเหมือนเหมือนกันเป็นผู้หญิงเหมือนหมดเลยเนี่ยแหละแล้วก็
อ่า
ยังมีหมดเลยเหรอ
ไม่หมดเลย
เฮ้ยโทรเรียกกูดิ <laughs> ไอ้ยอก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 
โอ้ใจเย็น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 
นั่นแหละแล้วก็ก็ไปแล้วก็แบบเออเกาหลีเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อว่าแบบเอ้ยผับเขามีความแบบ
อ่า
อ่าน่าสนใจ
สนุกสนานสายสายอยู่
อ่าอ่า
สนุกสนานเออ
สาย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 
มีความแบบว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยไซก็เลยแบบเอ้ยมันก็ต้องลองอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อ่า
อ่าฮะ
เฮ้ยเราจะไปผับเราจะไปแบบตั้งแต่หัวค่ำมันไม่ใช่ไม่ใช่
อ่
อ่าฮะ
สไตล์อะไรอย่าง
อ่า
า
งี้
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เราก็แบบว่าเอ้ยงั้นระหว่างรอแบบประมาณสามสี่ทุ่มระหว่าง
อ่า
อ่า
รอกะว่าจะไปประมาณห้าทุ่ม
อ่า
อ่ะสามสี่ทุ่มไอเราก็แบบเอ้ยกินบิงซูดีกว่าสายหวานอย่างพวก
อ่า
อ่
เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ
าใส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 
อ่ะก็ซัดไปเลยบิงซู
บิงซูคือน้ำแข็งใสเกาหลี
ใช่ถูก
อ่าใช่
อ่า
ต้องอ่ะก็กินบิงซูเสร็จปุ๊บเอ้ย
ใช่
แต่ว่าเราต้องแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรฉลาดฉลาดฉลาดใช้เงิน
อืม
เราก็แบบ
อ๋อ
เข้าผับไปนะ แบบจ่ายตังค์แบบโอ้โหอ้วกแน่นอนถ้าสมมุติว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าแบบกินแต่ในแค่ในผับเราต้อง pre-drink
คือคู่หนึ่งคู่หนึ่งจะแพง
เดี๋ยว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 จะเดินเข้าผับเมื่อไหร่
ฮะเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเดินเข้าผับเนี่ย เอาโทษโทษโทษเอาโทษโทษโทษ
ใจเย็นๆมันต้องมีแบบเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเอ้ยเราต้อง pre-drink อ่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
จัดไป pre-drink ก็สี่คนโซจูสองขวดไอเราบอกเพื่อนเลยว่าแบบเฮ้ยมึงกูกินโซจูมา
อ่า
สบายแน่นอน
แบบไม่รู้เท่าไหร่สบายสบายยังไงก็ไม่เมากวนนี้ยาวๆไปเพื่อน
เออ คุณพระ
อ่ะผมก็กินไปกินไปสองขวดขวดแรกไม่เท่าไหร่
เก่งเหลือเกิน
คนที่สอง
ไฟใหม่จะบง
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สาม
แพ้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 
พอขวดที่สองก็เรารู้สึกว่าไอ้มันสนุกจังวะวันนี้ ว้าวว้าวว้าวทุกอย่างมันสนุกไปหมด
เอเนจีมัน
มันมามันมาอะ
เลยอะ
พลาดละ
มันมาเลยจ้ะมันมามันมามันมา
มันเริ่มมันเริ่มมา inner มันเริ่มได้เฮ้ยเรา เราไปต่ออ่ะไปผับเข้าผับปุ๊บไอ้ผับเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ใต้ดินเลยนะแบบเป็นบันไดแบบแคบๆเดินลงไป
อืม อืม อืมอืม อันนี้ที่ไหนโซ
ที่โซที่โซอยู่แถว
อ่าโซ
อ่าโซจู
แถว เฮ้ย
อืม
โซอยู่แถวแถวฮงแดแถวชินชนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าอ่า
อืมอืม
ก็แบบเป็นบันไดเดินลงไปทางมืดๆไอ้เราก็ลงไป
อ่า
ไอ้เราก็ลงไปเสร็จก็กินมันก็จะมีที่เขาเรียกว่าแบบโซจู bomb
อ่
อ่า
มันจะเป็นโซจูผสมกับเบียร์แต่ว่าไอ้ที่นั่นอ่ะเหมือนมันไม่ใช่เบียร์เหมือนมันเป็นแบบพวกแบบ
า
apple cider อ่ะ
อ่า
ก็คือหวานหวานกินง่ายๆหวานหวานกินง่ายๆไหลๆไปเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าไหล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 อ่าอ่าอ่า
ผมก็ซัดไปอีกสามเหยือกสาม
โอ้โ
โน
เหยือกแบบ พูดเลยว่าสามเหยือกแต่คือแบบเป็นสามเหยือกที่แบบ
ห
ถ้าซ้ายนี้วนทางเดิมได้
แต่ก็แบบไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย มันไปอะไรตอนไหนแต่ที่จำได้อะคือแบบเอาจริงๆคือวันนั้นอะแทบจะจำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
อือฮึ
ภาพที่เห็นคือแบบ คือแบบเอ้ยก็ผู้หญิงสี่คนอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนๆก็มีหนุ่มๆมาแอล
อ๋อ
ไอ้ยาไอ้ยาไม่ธรรมดา
คือแบบ เฮ้ย เพื่อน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 มีหนุ่มๆมาแอล
อ่า
แต่คือกูไม่รู้เรื่องแล้วกูนั่งคุยกับตู้น้
ฮะ
ตู้น้ำ
ำคือแบบ
หิวน้ำเหรอ
คือแบบคือแบบเพื่อนอะคือกลัวว่าแบบมันจะคุมไม่ได้กลัวเราจะลุกไปนู่นไปนี่มันเลยเอาเราอะ
อ่าอ่า
ไปนั่งอยู่แบบในมุมร้านอะแบบให้มุมที่สุดอะแล้วซึ่งแบบตู้น้ำและลังกระดาษอะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อคือล็อกเราไว้
เออล็อกไว้แบบในขณะที่มันอะ
เพื่อนแม่งโคตรรักเลย
มี เออในขณะที่มันอะมีแบบผู้ชายนั่งข้างๆแบบเอ้ยแบบผู้ชายเข้ามาทำความรู้จักแล้วเนี่ยอีนี่นั่งคุยกับตู้น้ำอะจนแบบ
อ่าอ่า แต่ตอนนั้นเรายังมีสติ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ไม่มีแล้วแหละถ้าคุยกับตู้น้ำได้ไม่ไม่ไม่น่ามีแล้วแหละ
ไม่ค่อยมีแต่แบบแต่เราแต่เราจำได้นะว่าเราอะคุยกับตู้น้ำ
อ่า อ่าอ่า
อ่าเขาเขา
แล้วเสร็จ
อ่า
ว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
อ่ะฮะเขาก็บอกว่าวันนี้อากาศเย็นจังจะซื้อน้ำแข็งแล้วกูโอ๊ย
นี่คุณตีนะเราเลย
<laughs>
ไม่คือแบบเออแล้วแบบจนจนแบบคือไอเราก็ยังคึกอยู่อ่ะจนเพื่อนที่แบบจนผู้ชายที่มานั่งคุยกับเพื่อนอ่ะบอกเพื่อนว่าแบบเพื่อน
เออ
ไปดูเหอะ
เพื่อนเธออ่ะ alert ดีเนาะแล้วเขาก็จากเพื่อนไปเลยเหมือนกันอ่ะคือแบบว่าคือกูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะเอางี้ดิ
คือเขาเขาคิดว่าอะไรรู้ไหมว่าเออขนาดเพื่อนยังเป็นขนาดนั้นเลยอีกอีกที่เหลือนี่ก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับเดี๋ยวไปนั่งคุยกับตู้น้ำเหมือนกัน
เออ คือแบบคือก็เลยแบบก็เลยแบบอ๋อโอเคแล้วหลังจากนั้นอะจากนั้นเริ่มจำไม่ได้ละเริ่มจำไม่ได้แต่ว่าแบบหลังจากนั้นคือเป็นเรื่องที่แบบเพื่อนบอกแล้วนะแต่ว่าแต่มันคือเรื่องจริงแต่มันคือเรื่องจริง
เหี้ยพีคสัส อ่า อ่า โอ้เป็นเรื่องที่ เอาคือสติหลุดไปแล้ว
สติหลุดไปแล้วแต่มันคือเรื่องจริงเพราะมีคลิปวิดีโอ
โอ
ว้ายมีหลักฐานด้วย
้ ยอยามีคลิปด้วย
เพราะมีคลิปวิดีโอแล้วแบบว่าคือแบบวันนั้นอะคือช่วงนั้นอะไอ้นี่กำลังดังเจนนี่เจนนี่แบ็คพิงค์
อ่
อ่าอ่า
แล้วเขา
า
อ่า
จะแบบมีติดกงติดกิฟต์อะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
อ่า
ไอเราก็แบบตอนก่อนไปอะเราติดกิฟต์ไปอย่างนั้นเลย
อ่าอ่า เอออ่าอ่า
อ๋อที่อยู่ที่เขาอยู่แถวที่ไทยป่ะ
แบบนั่ง อ่านั้นเจนนี่พนา
อ๋อโอเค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 
อ่าแบบไอเราแบบติดกงติดกิฟต์อะไรเงี้ยแบบกะว่าวันนี้กูได้แน่กูได้แน่ตอนนั้นยังไม่มีแฟนเออกะว่าแบบกูได้แน่กูได้แน่นั่นแหละสุดท้ายแบบพอแบบตอนเย็นอะพอเอ้ยไม่ใช่ตอนเย็นหมายถึงพอพออ่ะร้านเขาจะปิดแหละจะเลิก
อือหือ อือหือ
อ่าอ่าอ่า
ร้านแหละหกโมงจะหกโมงเช้าอยู่แล้ว
โอ้โห
คือนี่คือเกาหลีมันปิดเกาหลีมันปิดแบบเจ็ดโมงเช้า
ยันเช้าเลยวะ
เยด
นะ
อ๋
โด
เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนแบบดึกแล้วอะ
อ
คือเราอะฟุบโต๊ะแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนอะก็แบบคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วมันหลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
เพื่อนก็แบบว่าเอ้ยเอาไงดีวะแล้วคือเพื่อนอีกคนหนึ่งอะเมาเหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็เลยมีเพื่อน
อ๋อคือสายนี่ฟุบโต๊ะแล้ว
ทรายฟุบโต๊ะทรายฟุบโต๊ะอย่างเดียวนิ่งเลยคือแบบเพื่อนสะกิดยังไงก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนมึงตายแล้วอะคือแบบหลับหลับ
คือเพื่อนอย่างนี้แล้วใช่ไหมมึงหายใจอยู่ไหม
คือแบบนิ่งนิ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนอะเอาอีกคนหนึ่งอะขึ้นไปส่งข้างบน
อ่าอ่า
แล้วก็แบบโทรมาถามว่าแบบเออทรายอะเป็นยังไงบ้างถามเพื่อนที่อีกคนที่ยังอยู่กับทรายมันก็บอกว่าแบบมันหลับแล้วอะมึงไม่รู้จะเอามันขึ้นไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเสร็จไม่รู้จะเอามันขึ้นไปยังไงเสร็จแล้วเพื่อนอะก็เช็คดูอีกทีว่าแบบโอ๊ยกูจะปลุกมันไงเดี๋ยวก้มๆไอ้ห่ามันไม่ได้หลับทรายแบบแม่งอ้วกเลยอย่างเงี้ย
อ่า เออ
คือคือแบบดีมากที่แบบที่เขาไม่ได้แบบที่เขาไม่ได้แบบปรับอะ
ไม่ใช่คือคือคือฟุบนี่คือแบบฟุบเหมือนฟุบเรียนอะเหมือนฟุบเรียนคือแบบแล้วแบบปากอยู่
ฟุบ คือฟุบฟุบเรียนแต่ว่าแบบแต่ปากอยู่อยู่ระหว่างอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบอ้วกแบบอ้วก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 แบบ
เชี่ ย มันก็เลอะขา
คืออ๋อ
ตาย
มันก็เลอะขาเลยเลยหมดเลยดิ
คือ คือเลอะหมดทั้งตัวคือแบบเสื้อคือเปื้อนอ้วกหมดเลยคือคือก่อนหน้านั้นอะ
พีคไม่พีคอ่ะ
คือก่อนหน้านั้นอะไปกินหมูย่างมาไอ้ก่อนจะบิงซูเลยอะ
โอ้โ
โอ้โ
คือหมูย่าง
หกินหึงเลย
หมูย่างจัดเต็มอะแล้วคือแบบอ้วกอ้วกอ้วกอะ
ห เชี่ย
อ้วกอ้วกอ้วกเสร็จแล้วคือก็เป็นคนมีความรับผิดชอบมากเพื่อนดึงแล้วก็แบบจับขึ้นข้างบนเลยอะแล้วแบบสุดท้ายก็แบบไปเจอคลิปตัวเองที่แบบนั่งอยู่ริมถนนนั่งอยู่ริมถนนอะแล้วก็แบบพยายามจะทักทุกคนที่เดินผ่าน
หยองว่ะ อ่า
ฮะ friendly ชิบหายเลย
นั่งแบบนั่งอยู่ริมถนนอะไรเงี้ยเพื่อนถามว่าแบบโอ้เป็นยังไงล่ะมึงมาอย่างกับมาอย่างเจนนี่แบ็คพิงกลับอย่างกับเจนนี่ปานา
<laughs>
นั่นแหละแล้ววันต่อมาก็ตื่นมาก็คือตอนนั้นอยู่ Airbnb แบบนอนห้อง Airbnb แม่งมีเครื่องซักผ้าตื่นมากูต้องนั่งซักผ้ากูมาเที่ยวภาษาอะไรเนี่ยต้องนั่งซักผ้าเพราะว่า
อ่า อ่า
โอ
แบบอ้วกเลยไปหมด
้
เชี่ยโคตรพีกอ่ะ
นั่นแหละก็เป็น เรื่องหนึ่งนะว่าเป็นเรื่องหนึ่ง
คุณพระ
โหแล้วมีคลิปด้วยอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ยังอยู่ไหมคลิปนั้นยังอยู่วะ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวต้องขอต้องขอดูเดี๋ยวขอดู เดี๋ยวต้องขอดู
<laughs>
ยังอยู่ยังอยู่
สักหน่อยแล้วเดี๋ยวให้ส่งให้แล้วให้เปิดให้ดูท้ายคลิปท้ายคลิปท้ายคลิป
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยแค่เรื่องแค่เรื่องเดียวยังพีคขนาดนี้
เขา
ใช
อ่ะ
เรียกว่าแบบ
่
ซ้ายแต่แต่ก่อนขึ้นรถซ้ายบอกว่าเฮ้ยหนูว่าเกาหลีเบาไปหนูมีอีกเรื่องนึงคุณพระหมายว่ายังไงวะเนี่ย
ใช่
คืออันอัน
เฮ้ยเกาหลีนี่พีคมากนะ
ใช
เออ่
เฮ้ยเกาหลีนี่พีคมากนะ
พีพีกว่านั้น
คุณพระโอเคโอเคเอาเป็นว่า sample
ใช่
sample สำหรับคลิปนี้แล้วกัน
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
นะครับก็อ่าถ้าเกิดมีคนดูเขาอยากไปติดตามทรายว่าเออทรายแบบว่าอะไรยังไงหรืออยากไปพูดคุยทักทายอะไรอย่างเงี้ยตามที่ไหนบ้างครับ
อ่า ก็คือก่อนอื่นต้องฝากไว้ก่อนว่าถ้าอยากจะติดตามผลงานฝาก
อ่า
ช่องคนละบ้านเดียวกันไว้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับเอ่ออยากจะติดตามส่วนตัวอะไรเงี้ยก็
อ่า อ่า
ไป follow ไอ จี กันได้ที่ s s a i dot i n g ค่ะ
อ๋อ
อื
อ่านว่าซาอิง
ม
Sighing
อ
อย่า
อ๋อ
ืม ดี เอ็ม ได้ไหม ดี เอ็ม ได้ไหม
อ่าได้
<laughs>
<laughs> ยังได้อยู่ด้วยอ่ะคุณพระ
อ่า
ตายแล้ว
เออว่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าแต่ละคนมันเจออะไรมาไม่เหมือนกันเว้ย
จริงจริง
ใช่
ถูกไหมถูกไหมถูกไหมเออว่ะเออว่ะโอเคโอเควันนี้ขอบคุณทรายมากแต่
จริง
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยยังอยู่กับทรายนี่แหละ
ใช่
อ่า
นะนะนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พาให้ทรายไปได้พักก่อน
ครับผม
อ่า
นะครับผมโอเคตอนนี้ก็เฮ้ยนี่เรื่องจริงเลยนะเว้ย
เฮ้ย ครับผม
ก็ต้องลาไปก่อนผมปองถนัดเล่าครับผม
ครับผมมีนามสมมุติครับ
เจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผม
เย้
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ